ในคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างแกนก้านถีบกันนะครับ เริ่มกันเลยครับ New Part ขึ้นมาครับ Sketch ที่ Front Plane เริ่มต้นวาด Center Line ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ลายธรรมดานะครับ วาดรูปร่างของชิ้นงานคร่าวๆขึ้นมา ใช้ Smart Dimension นะครับ กำหนดขนาดขอบนี้ถึงขอบนี้นะครับ สามสิบสี่ ขอบนี้ถึงขอบนี้ อ่า เจ็ดสิบหก ครับ แล้วขอบนี้ถึงขอบนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ กดชิปด้วยครับ ตรงนี้เป็น สิบ นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันครับ ก็ด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น สิบเจ็ด นะครับผม ต่อมาให้เราทำการ revolve เลยครับ กดที่ yes นะครับ เลือกเส้นตรงนี้นะครับ เป็นเส้นแกนการ revolve นะครับ ก็ติ๊กถูกไปครับ จะได้มาแล้วนะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับ เราจะมาซ้อร่องกันนะครับ เลือกไปที่เพนด้านขวาก่อนนะครับ เลือกสเก็ตที่ผิวนี้นะครับ ใช้ Center Rectangle นะครับ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ แล้วก็กำหนดขนาด ด้านละ ห้า มิล แบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ให้เราทำการ extrude cut นะครับผม โดยเลือกเป็นแบบ up to surface นะครับ แล้วก็เลือกผิวนี้ให้มันพุ่งไปชนนะครับ ติ๊กถูกครับผม จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำอีกด้านข้างนึงด้วยนะครับ ทำสองด้านเลยครับ เหมือนกันเลยครับ สเก็ตผิวนี้นะครับ Center Rectangle วาดไปนะครับ Extrude cut นะครับ เหมือนเดิมครับ up to surface แล้วก็เลือก surface ก็ติ๊กถูกครับ จะเห็นว่าได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แกนก้านถีบของเรานะครับ ขอบคุณครับ